<laughs> ลูกสาวงามนะขยันเลย
ยอดข้าวก่ำมี
ทองเงี้ยวห่อสิบบาท โอ้หน่อใหญ่ๆนะ
โทษโทษนอยักษ์มาโซะ
นึกว่าเห็ดทอบไม่ใช่เนาะ <laughs> อะไร
โตโลร้อยเก้าเก้าเนี่ยใส่หานเนี่ย
อันนี้สาวบาท
ก็โล
โอ้นี่ต้นใหญ่มากเลยนะขอไปดูวิธีการเพาะเนาะเห็ดตับเต่าเห็ดไข่
ปลา โปรโมท
ทักทายบ่ายแก่ๆสวัสดีคุณนุกเอียงเจ้า
สวัสดีเจ้านี่ปลามาแอวกาดนัดสันทรายน้อยเจ้าเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์เนาะมีบ่ายบ่ายสามโมงตอนนี้เขามาประมาณบ่ายสามกว่าก็จะฮ้อนหน่อย
ครับ ครับ ยังไม่ถึงบ่ายสามเกือบครับ
ถึงค่ำๆเจ้าเปิ่นตั้งกันแล้วนะพี่เบียร์
อ๋อแต่ตั้งแล้วนะครับนะประมาณบ่ายสองเกือบบ่ายสามนะครับ
เป็นตลาดพื้นบ้าน เดี๋ยวไปถามเจ้าบ้านนะว่าที่นี่เป็นห้องว่าการอย่างแต่ตรงเนี้ยอยู่ในโซนสันทรายน้อยเจ้า
สันทรายน้อย
จังหวัดเจียงใหม่
ครับว้าวอ่ะพากันมาเดินตลาดกันอีกแล้วตลาดบ้านๆเลยเนี่ยเนาะ
แอลกอนแอลกอน แมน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 
ครับ มีหลายซุ้มเลย
อ๋อมีไก่เมืองโอ้ยยาว
เริ่มมามีอะไรเอ่ยโหไก่
เลยไก่
ไก่มีหลายตัว
กาสันทรายน้อยเนาะเจ้านี่ กา
การสันขยอมครับ
สันขยม
อ๋อสันขยอมเนาะ
อยู่สันทรายน้อยตลาดนัดสันขยอมวันอาทิตย์เนาะที่เตออยู่ตรงหน้าวัดเหรอคนย้ายมานี่ก็ว่าได
ว้าว <laughs> อ๋อ
หน้าวัดมันก็มีวันอังคารครับ
อ๋อ
อ๋อนวัดวันอังคาร
จ้าขอบคุณเจ้าอู้ไก่เมืองเนี่ยสดกำลังดี
ครับแต่ตลาดแห่งนี้สันขยอมนะ ครับ มีทุกๆวันอาทิตย์เนาะ
เนี่ย
มีไก่เมือง
ปิ้งปิ้งตับปิ้ง
ปลานิลปิ้ง
ตับปิ้งตับตลาดนัดสันขยอม
ปิ้ง
โอ้หอมเลย
ไปโซนไหนก่อน
ตับไก่เนื้อกึ๋นเนี่ยโซนปิ้งย่างหอแอบอองอ
โซนนี้ก่อนดีกว่าป่ะ
ป่ะ ไปดูได้ดีกว่า
ใจบ่ดี
โอ้เรามาเดินตลาดกันเร็วมากเลยนะแต่ของตั้งกันแล้วนะครับ
โอ้นะ แม่แม่โอ้มีของทอดของอะไรอย่างเลยเยอะแยะเลย
ของทอดนี่หนอนไหมก็มีครับ
โบราณอยู่บนนี่
ครับผม
ครับ
อุ้ยเคยมากันนี่
โอ้ได้ฟิลเนาะ
แม่นี่ยังมีแบบ
ครับ
เรากำลังมาตั้งเนาะ
ค่ะ
อันนี้ยังตั้งไม่หมดนะเพิ่งมาเลยเนี่ยเพิ่งมาเลย
เรามาโวย
เรามาเร็วไปหน่อยเนาะ
อากำลังมา
<laughs> มี่โซนเครื่องใน
สดๆเนาะ
ผักสดสด
เจ้า
ครับ
สดจากไร่เจ้า
ม่วงอื่นสาวบาทสาวบาท
โอ้มะม่วงสวยๆเลยในตะไคร้ก็มีนะ
เอามะม่วงดีกว่า
<laughs> ครับ
งามงามครับ
งามงามจะหมดแล้วเนาะหมดฤดูละ
<laughs>
เลือกได้นะเจ้า
เลือกได้เลยครับตามสบายครับ
มาขายทุกวันอาทิตย์เลยกับเจ้านี่
เออ
ไม่ค่อยได้มาขาย
มาขายเลยครับ
เคยได้ไหม
ก็ไม่ได้มา
อันนี้หลอบสุดท้ายแล้วค่ะ
เราบะหมี่แล้วนะจะแบบมีกี่ล่ำม่วงคันนี่นะ
ดีละ จะหายหาไปได้ละ
ครับ
ต้องเลือกกันเลยน้องเนอะเลือกได้เนาะ
ปกตินี่ขายที่ไหนพอครับนี่
ยุบเอาแต่ตาม
ขายกาดไหนของเจ้า
ขายกับการเนี่ยค่ะ
อ๋อขายตะการนี่
โอ้ สาวงะงาม
อ๋อ
ลูกสาว
งามเนาะ
<laughs> ลูกสาวงามนะขยันด้วย
บอกเลย
การนี่มีกี่ปีละค่ะไอ้ให้ก่อน
ฮะ
มีกี่ปีละการ
ไหนฮะ
การนี่มีกี่ปีละ
โอ้มีงานนะครับ
หลายสิบปีแล้วเนาะผมเคยมาฟังนี่เคยไปกับวัดท่าน
อื
โอ้
ม
คนน่ากว่า
ครับ
โอ้เคยมา
อืม
ทุกวันอาทิตย์เท่าใดค่ะสองโลกันเด้อ
อ่ะอุดหนุน
เด้อขออ้างแข็งๆก่อน
สาวงามขยันนะมาช่วยคุณพ่อขายมะม่วงขายตะไคร้นะ
ม่วงนี่จะมดฤดูแล้วต้องขยันกิน
ครับ บอกว่าขายที่นี่แห่งเดียวเนาะครับ
อ๋อนี่มะม่วงบ้านเลยก็เจ้า
หมอสวนครับ
สวนเลย
อยู่เป้าครับ
โอ้
อืม
มาขายไก่เนาะ
มะม่วงที่สวน
เป้า
อันนี้ปลูกเองมั้งครับ
<laughs>
ดูอันนี้ผักปลูกเองผักหนามเหรอ
ครับผักน้ำก็มีมัดละสิบบาท
จ้า
มะนาวลูกโตๆหน่อย
เจ้า ลูกเป้ามาก่อนอย่ามาไก่
<laughs> อะไรครับ <laughs>
บ้านอยู่นี่ครับบ้านอยู่นี่แต่คนเป้า เจ้ารู้จักงานเนอะ
<laughs>
ขอบคุณนะนะคะ
ครับขายดีขายดีครับอ่ะ
มาอุดหนุนน้องได้เนอะ โอ้สาวคนงามขนาดเนี้ย
ครับ
ได้มะม่วงละสองโลฝากยายพร
สาวสวย ได้มะม่วงไปแล้วนะ
โอ้เป็นการโบราณการใหญ่มาก
ครับมีโซนผักต่างๆครับ
ครับ
โอ้กินข้าวเนาะ
กินข้าวกันอย่างคะนี่
กินข้าวกับปลา
น้ำพริก
ปลาน้ำพริกปลาแล้วน้ำพริกตาแดง
อ๋อ
เติมพลังก่อน
อ๋อเติมพลังก่อนเนาะครับ
เติมพลังก่อนขายของ
เติมพลังแล้วก็ขายของต่อครับผมครับ
จ้า
น้ำพริกกับข้าวเหนียวข้าวนึ่งก็อร่อยนะครับ
เอาหน่อไม้เจ้าหน่อไม้หวานจ้าหน่อไม้หวานโคตรปุ่นเจ้าน้องได้เลย
หน่อไม้นี่ฝั่งนู่นนะ
หมูป่าก็มีนี่ไปทุกที่เลยหมูป่าก็มีจ้าหมูป่า
อะโวคาโด <laughs> ครับ
หมูป่าหมูเลี้ยงหมูป่า นี่อยู่หลังร้านฝั่งนี้นะ
ครับ
โอ้มนุน
บ่เจ้า
<laughs>
โอ้ขนมข้าวต้ม
โอ้โซนบ้านเยอะเนี่ย
ข้าวต้มกะทิ โอ้ขนมเส้นตรงนี้นะนั่งกินคนเดียว
ครับ <laughs>
ผัก ผักพื้นบ้าน
ผักพื้นบ้านก็มีนะคะ
โอ้กบตัวใหญ่เนี่ย
ผักกระเฉดก็มีกบตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ครับ ผมเผาแล้ว
ต้มยำกบ
เจ้าต้มยำ
พร้อมยำเลยนะเนี่ย
ทอดก็ได้ค่ะทอดกระเทียม
ทอด นอก็พร้อมแกงเลยเจ้ามีผักเรียบร้อย
เซ็ตหน่อพร้อมแกงเนาะ
เจ้า
ครับ อ่ะเดินเล่นก่อนอันนี้คือยัง
ไปเดินก่อน
มาไม่เต็มเลยเนี่ยร้านค้าน่ะครับ
เยอะมากเราจะวนไปโซนเล็กๆน้อยๆกันเนาะ
ครับเนี่ยเริ่มทยอยมากันละครับมา
ปุ่นล่มๆไปก่อนเนาะ
นี่เรามาตลาดกันเร็วมากๆนะ <laughs> ยังไม่บ่ายสามดีนะ
ข้าวหมากก็มี
ครับเข้ามาสิบบาท
ข้าวหมากสิบบาทสิบบาท
สิบบาท
ครับ
เออสามก๊อกเศร้าห้า
อันนั้นอย่างอะค่ะน่ะ
นี่ ก็เอาใส่ในกระติกเข้าเอาข้าวเหนียวใส่ในนะ
อ๋
อืม
อุ่นทั้งวัน
อเป็นจะอี้เลยกา
ครับ
ก็อุ่นทั้งวันกา โอ้
แอบสนใจเนาะ
น้อยก็เอาแกนน้อยถ้ากระติกใหญ่ก็เอาแกนใหญ่
นั่นใส่ในกระติกก็เตือเขาจะเอาใส่แบบอี้เลย
ครับ
เอออันนั้นก็ใส่อยู่นะอันนั้นเอา
<laughs>
เจ้า
อ๋อใส่อยู่
ใส่ใน
ใส่เข้าไปแหมจานหนึ่งจะอุ่นอยู่ได้นานหน่อยยายหน่อ
ขอบคุณครับ
ของค่ะ ตลาดนัดสันขยม
เพิ่งมาใช่ไหมครับ
เคยมาได้ใดหรือบอกเคย
ใช่ ทุกวันอาทิตย์นะนี่ก็มากันครั้งแรก นี่บรรยากาศลูกทุ่งบ้านๆนะครับอยู่ใต้ร่มไม้
โอ้นี่เขาแปลกไฟฟ้าก็งามนี่
ครับ
เผา มาครับเผา
เริ่มทยอยมาเนาะร้านค้า
ดูไปไปดูโซนนี้แน่บุ๊
ฝากไปเลยครับ
งามงามนี่ ตรงนี้มุงคานะเบียร์นี่ ดูหลังคาเบิ้ล
โอ้หลังคาร้านนี้แนวมากเลยนะ หญ้าคาอะไรครับ
อ่า
หลังคาหญ้าคาครับนู่น
ขายผักกาดดองเกม
ครับ ข้าวเงี้ยวก็มีครับ
ทำเองเจ้าข้าวเหนียวข้าวก่ำมี
ข้าวเงี้ยวห่อสิบบาท
เจ้า
แอบสนใจไหม
ขายไม่แพง
ครับ
วันนี้ไอ้นี่อย่ามาเปิดเพลงเจ้า
ครับ
เลยทุกอย่าง
หนุนข้าวเงี้ยวนะครับห่อสิบบาทไม่แพงนะครับ
ทุกอย่างแม่จะทำเอง
ทำเองหมดเลยเนาะโทษนะสีจะแซ่บนั่นน่ะ
เจ้า
ครับโอ้นี่
เจ้า
เก้าบาทเนาะ
ผักกาดดองเค็ม
เจ้า ยำดองนี่ยำเจ้า
ครับเป็นยำเนาะ
กำก็มีนี่ข้าวมันข้าวกำนี่ทำเอง
เจ้านี่ยำ ทำเองหมดเลย
ใส่บะเปล่า
พริกตาแดงก็มี
แสดงก็มีผู้โซะมะม่วงเนาะ
ของของบักเก่า
ครับ
เขากินบักเก่าไง
กินบักเก้าเนี่ย
คนเฒ่าบักเก่า
ถูกต้องต้องเอาบัดตื่นเจ้า
กระท้อนเจ้า
ท้อนคุยฝ้ายกะ
กระท้อนเนาะ
ปุยฝ้าย
โอ้เป็นโซะเนาะ
อืม
ของมอแม่โจ้อย่ะ
นอแม่โจ้
ของน้องออนนักศึกษาแม่โจ้
ครับ
เจ้าเอามาขายนี่เนาะ
อ๋อ
เจ้า
โอ้หน่อใหญ่ๆนี่
โทษโทษนอยักษ์
หน่อใหญ่มาก
นี่แค่วันติดวันเดียวเนาะกาดนี่นะ
เจ้า
ครับ
เจ้า
ป่ะเดินดูต่อ
ผักปลาต่างๆมกก็มีฮะแอปเรียบร้อยก็มีน่ะ
โอ้ปลานิลปลาดุก แอดก็มีเรียบร้อย
ข้าวป่าก็มี
ครับ
แอปป่านะเจ้า โอ้โหมาเล่นน่ะ
ครับ
แอปปลานิลก็มีปลา ตัวนี้กับมะม่วงเนาะหนอส้มหนอดองหนอสดหนอหวาน
ไข่ไก่เมือง
ไข่ไก่เมืองสดอันน้อยเนาะ
อืม ข้าวหลามก็มี ครับ
ข้าวหลาม ขนมน้ำอ้อยก็มีของหวาน
ครับมีหลายอย่างเลยครับ
นี่ค่ะ เอาสักหน่อยเอาเอากาเอากา
น่าสนนะเอาอะไรไม้ห้าบาทเอง
เอากาเอื้อนแล้วอ่ะ
เอาขึ้นไหม
สี่อัน
เจ้า
มีไม้เนาะ
เอาไปอยากก็ได้คนอยาก
อยากกินอยู่ครับ
ห้าบาทก่อนนะ
เจ้า เออเราต้องไปดอยสะเก็ดว่ะ
ไปกา
ครับไปอยู่ครับ
เออก็เข้าแล้วก็ท่านเหรอ
โอ้เจ้าเดียวกัน
ช่องช่องช่องเหรอ
อ๋อ
เบียร์ทิพย์
Beerทริปก่อน
ครับแม่น
Beerทริป
อ๋อใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าพ่อค้าไปขายทั่วเลยนะเนี่ยไปหลายที่เลยเนี่ยครับ
ไปหลายที่เลย กล้วยทอดก็มีกล้วยฉาบ
อ่ะได้แล้วหมูปิ้งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้วยทอด กล้วยถุงก็ได้ค่ะ
ถุงละสามบาทค่ะสามถุงห้าสิบ
เก้าบาทถุงมาเล่นเนาะ
เป็นไฟก็มี
ดูเป็นไฟทอดร้อนๆเลยตอนนี้เย็นนี่เนาะผมดี
ครับ อยู่ใต้ร่มไม้เย็นดี
ขนาดทำมาบ่ายสามยังเดินชิวๆเลยเนาะ
ใช่
ครับ
การนี่มันมีต้นไม้
มีต้นไม้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นกาดเก่าเนอะตอนแรกนึกว่ากาดใหม่ย้ายมานี่ปัจจัยเจ้าหน้าวัดกับสวนหน้าวัดมีวันอังคาร
อ่ะได้แล้ว ครับ นู่น
นี่เปิ้นมีวันติด
ขายผักขายหน่อนะครับอะโวคาโด
บาท
นะครับ
ข้าวเติมพลังอยู่เนาะแม่จ้า
<laughs> มีข้าวตอนอยู่ กินข้าวตอนนี้เนาะ
จ้า หยวกกล้วยก็มี
ครับ
อะไรโซ
เฮ้ยพี่เบียร์ของเปรี้ยวของเปรี้ยว
อะไรเอ่ย
ถ้าให้กลายเป็นแถวเจ้า
โอ้
อันนั้นหน่อยมาโจกเจ้า
หน่อย มาโจ้โทษโทษมาโซะ
บะโจกนะนึกว่าเห็ดทอบไม่ใช่เนาะ
นายเอกมากขนาดนี้
บะโจก
มาโจกมะม่วงหาวมะนาวโห
เปรี้ยวๆอะ
โอ้สวนส้มๆทางนั้นน่ะ
จ้าของครัวสวนทั้งนั้นเลยนั่น
มะม่วง หาวมะนาวโห
เจ้า
ครัวสวนเองวะ
อ่าเอามาจากสวนเลย
ครับ
เต้าหู้อันนี้ไปทอดลำนะเนี่ยกินกับน้ำจิ้มไก่
ครับ
ซบลากชูยังมีเลยอะเบียร์
นี่ถึงบนดอยแล้วเนาะครับ
เขาท่าเขาท่าเขาท่า กาดเก่านี่ร้านนี้ก็น่าฮัก กล้วย
เดินเพลินๆปลี ปลีกล้วยสิบบาทห้าบาทเลยนะ ราคาไม่แพงนะครับ
กล้วยหลายกล้วยเลยกล้วยฉาบหลายลากถ้าเลาะไปกูซอยเลยเนาะไปเนาะ
ครับ
เดินสบายๆนึกว่าจะห้อนมาห้อนเจ้าเดี๋ยวไปเลาะอีกซอย <gasps> ทุเรียน
อ้าว <laughs> ครูแอบสนใจทุเรียนเฉยนะ
จ้า โอ้เส้นนี้น่ากิน
ครับ
ข้าวเส้น
อ่ะ
โอ้ใครอยู่ตำในเวียง
โอ้ เจอของ
ผมมาแอลได้พวก
เจอของโปรดอะ
ไหน
นู่นไง <laughs> ทุเรียน
ทุเรียนลูกกันใหญ่เต้ โลเท่าไหร่เนี่ย
ทุเรียนนะครับ
โอ้แกนหลวง
อ่ะ
นี่นี่ไข่เป็นภูเลยเหรอ
โอ้
ว้าว
ปลาเผาก็หอมๆน่ากินมากเลย
ถ่ายแล้วได้ไม่เราไปลงคลิปนะเป็นเจ้าต่อนะคลิปสวย
อ๋อครับผมนะครับแม่ค้าอ๋อแม่ค้าเคยดูเราด้วย แม่ค้าลูกชิ้นเคยดูเรา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวอุดหนุนเนอร์ลูกจีนนะ
เดี๋ยวอุดหนุนเดี๋ยวอุดหนุนครับ
โอ้กำลัง
ลูกชิ้นทองสุกอร่อยครับ
โต๊ะตะลึงกับทุเรียนอยู่
ดูทุเรียนก่อน
ทุเรียนลูกโตโลร้อยเก้าเก้านะจ๊ะมาแพงทุเรียนที่ไหนคะจันกะชุมพร
สวยๆชุมพรชุมพร
อ๋อทุเรียนชุมพร
ชุมพร
จันหมดแล้ว
ทุเรียนใต้
ว้าว
เนี่ยกำลังโบ๊กกันน้อยนั่นน่ะ
ครับ
ใส่อันหนูมีแล้วเนาะใส่หมดพอดีกินอ่ะ
โอ้ อ่ะ
วันนี้หมอนมันมาสวยมันมีแต่ไซส์แบบ
ลองทุเรียนก่อน
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ลงกล่องอ่ะ ไซส์แบบอย่างเงี้ยลงกล่อง
ดู นี่มันรู้ตะแก
อืม
เนี่ยไม่ซุกเหรอ เดี๋ยวเคาะให้นะจ๊ะ
ตัวเอง
เนี่ยนี่ของแม่เลย
สนใจ
กินยังบอกออกจะไปจะเคาะคือ
ทุเรียน
ชอบเนื้อไหนล่ะจ๊ะพอดีกิน พอดีกินอ๋อ นี่นี่ให้อ่ะ น่าจะกรอบนอกนุ่มในแหละ เหรอ อันนี้ล่ะ
ครับ ตัวเอง
ก็แขน
ตั้งป้อมตรงนี้ละ
อันนี้เป็นวันดีเหรอต้องกินทุเรียน
ครับ อ๋อ
สองโลสาม
อ่า
สี่หกเก้าสี่หกแปดสี่หกเก้า
ดูเนื้อได้เนาะ
ลูกชิ้น
ลูกไปนะ เพราะว่ากลัวจะไปเออเลยเหยเห็นนะกะ
จ้าน้ำจิ้มเห็ดโอ้อุดหนุนอยู่แม่อยู่การไหนก็
ครับ
การอันนี้การหน้าทองสมบูรณ์จากขยอม
ที่ไหน นี่นะ
นี่นะเพิ่นชื่อ
ครับ
ยังบอกเคยมาได้ใดนี่
การหน้าทองสมบูรณ์
แล้วก็เตอร์ไปขายที่ไหนพ่อครับ
เออการหน้าเพิ่นมีมือแล้วนะแม่ไปขายหน้ากากปลาเมือดห้าวันจันทร์ถึงศุกร์หน้าหมูเอ็มซีกาดปลาเมือด
อ๋อ
อาหารเปิ้ลที่ไหน
หันในคลิปอะอย่างอ่ะน้องเอื้องน้องอย่างก็อีแม่จื้อไหมอ่ะ
สัก อ๋อ
นกเอี้ยง
เออแน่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 
เอี้ยงกับเบียร์
<laughs> ครับ
หันในคลิปในนี้เนี่ยกะเปิดพออยากะจะไปถ่ายตำกาดตำอย่างเนี่ย
ครับ ขอบคุณครับอ่ะ
แม่นละแม่นละ เจ้า
เดินดูกาดเพลินๆเนาะครับ
จ้า
การนี่มีกี่ปีแล้วฮะหลายสิบปี
ข้อมือแล้วเนอะละข้อ
มากเลยนะ
แม่ค้าแถมให้เราครับขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยวมันเหี่ยวมันจะไปตกใจ
นี่มันเหี่ยวลงก็จะ
เคยดูเราด้วยเนาะ
เออมันจะเหี่ยว
อยู่ก้นถุง
ครับเยอะเดี๋ยวนี้
หน่อย
นี่มันเต่งอยู่
ตามของเปิ้ลนั่นนะ
สี่สิบบาทได้เยอะมากครับ
งอไม่แต่งก็มีแล้วค่ะ
ฮัลโหลอ่ะ ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณเจ้
เจ้าโลก
ครับขายดีขายดีคร
า ขายดีขายดีเนัอะเดี๋ยวเขา
บ
เอาถ่ายทางนี้ถ่ายทางนี้เราจะเปิด
เดินเล่นก่อนนะ อะไรละละละ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สองชั่วโมงเนาะ
จ้า
สองชั่วโมง
เนี่ยดูเนี่ยมันเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ย
<laughs> สองชั่วโมงฟุ
ขนมไทยก็มีเบียร์
ครับ อะไรเอ่ย
โอ้ชอบค่ะนี่ขนมไทยหม้อแกง
ยังไม่มาแล้วยังไม่มีแบงค์ยี่สิบ
ขนมไทย
หม้อแกงขนมกล้วยขนมแกง
นะคะเขาไปจับ
ครับ
ขนมเกลือขนมเกลือป่ะค่ะ
ค่ะอันนี้ขนม
ขนมเกลือเนาะ
ดู ขนมโบราณก็มีฮะ
ขนม
มีทอนเลยเหรอ
ขนมสอดไส้ก็มีนี่
พื้นบ้านนะครับ
ไปเก็บ
น่ากินเลย
ครับ
เราต้องทำไง
นี่กี่อย่างแล้วนี่
หลายอย่างนะ
ยัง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 ไม่จบเอาสอดไส้สักมัน
<laughs> สอดไส้เนาะ
ไม่ขายจะได้ค่ะ
อย่างว่าแล้วเนาะ
ซาบัตซาบัตขนมโบราณ
ได้กี่น่ะ
อ่ะเดินดูกันต่อ
โอ้เห็ดแดงฮะ เห็ดละ
โอ้มีเห็ดด้วยเห็ดแดงเนาะ
เห็ดแดง เห็ดแดงก็มี
ครับ
ที่ตัด ก็มี ต้มแซ่บไหมกาคนงามมานี่เห็นแล้วค่ะ
โอ้แกงอ่อม
มาแหมแล้
อ่อม
ว
วันนี้มีต้มขม
เนื้อต้มแซ่บ
ต้ม
ต้มแซ่บ
แกงต้มแซ่บเนี่ยแม่กาเขาไปปลาที่นู่นเนาะ
มันยอมก่อน
มันยวมมันยวม
บ้านยวมเนาะ
เจ้าไปหลายที่นะแม่ค้า
อ๋อ
ครับ
ใคร
รู้แล้วต้นดู
อ่า
อ๋อต้นดู
เจ้าขายดีขายดีเนอะ
ครับแม่ค้าก็ขายทั่วเหมือนกันนะครับ
เจ้า โอ้ปลาสดสดสปะสะเปด
อ่ะ ปลาดุกปลานิล
แม่เอาเอาก้างออกให้แม่
หยวกกล้วย
สนใจอันนี้นี่ยกเบิ่มแป้แต่เดี๋ยวมาเอาจำไม่เนอร้านนี่นะ มาต้อง
เว้งชอบกินกระท้อนเนาะ
ยายขายอย่างนี้โอ้หยอดอันบะกอกอะเจ้า
ไฟ
นั่นละ
โอ้ยาย
อืมเห็นแล้วอยากกินกับลาบเนาะ
ยายมาขายเมื่อใดแล้วนี่มือแล้วค่ะ
น่าจะลำ
ยายใส่นี่ได้จ้ะ
อ๋อนี่เป็นกล้ามาส่งนี่ลูกเพิ่งเก็บใหม่ถ้าเก่านี่มันจะเลาะหมด
อ๋อกะมาส่งยายจ้ะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูใส่นี่ได้
ถ้าเก็บไว้เมื่อวันนี้นะ
เอาไปกราบลาบกับอย่างน้อยยายเนาะ
มันถูกมันเลาะหมดอะ
เนาะ
ยายขายการที่กี่ปีล่ะ
อืม
เก้ากว่าปีสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
อ๋อสิบกว่าปีนะ
เจ้า
ครับ
เปิดเปิดไมค์แล้วก็มาเลยเนาะ
อ่ะยอมมะกอกครับผมครับ
ไปต่อ
ห้าสี่
ห้าสี่แบบเนี้ย
เปิดตั้งแต่ห้าสี่เนาะ
สิบกว่าปีสิบสาม
เจ้า
ไก่เมืองเครื่องในไก่โอ้ฟักมูลนี่ เลงก่อนนะจะเยอะอย่างกินดี
นี่ดีนะคะเหนียว แล้วก็ก็ยืดหน่อยตอนนี้นะค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลมเฮ็ดลม
โอ้
เฮ็ดลมเฮ็ดหอม
เห็ดลม
มีลมมีหอมแปดสิบก็มี
งามงามน่ะ
ลมเห็ด
เจ้า
นี่
หอม
มีหลายราคาเจ้า
โอ้
เอาเบอร์ไหนดีเจ้า
หอมแต่เห็ดหอมปูนะ
เห็ดโคนมีนี่ขวางนะเจ้าเห็ดโคน
ปูก็มีค่ะ
ปูแล้วก็อะไร
เห็ดโคนมีถุงหนึ่งนะเบียร์
เห็ดโคนมีอันหนึ่งมีอันเดียว
อันเดียว
ครับ
มีอันเดียวมันเขียง
หับมากันแค่นี้
ฮับมาค่ะได้มาบัดเดียวเนี่ยค่ะ
โอ้ ปีนี้เห็ดบ่ค่อยมีเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวหน่อยเห็ดไข่ห่าน
แม่นออกแล้วหลอมแล้ว
รู้
เริ่มมา
ค่ะแต่
เห็ดไข่ห่าน
แล้วเริ่ม
มันบานอันนี้สาวบาทค่ะ
นะ สาวบาท
สองบาทเนาะ
สาว
เห็ดลม
โซนเห็ดนะครับเห็ดละ
เหมาะเหมาะแต่น้ำพริก
เหมาะเจ้าได้มาใหม่ๆเลยเจ้า
ครับ มีปูปลาไหลเนาะ
ปลาเยียนปลา
ปลาไหลปูปลาเยียน
อ๋อปลาเยียนปลาไหล
ไหลปูอันนี้ปูอันนี้ปู
มีทุกอย่างเลยแม่กะของเมืองบ้าน
ครับ <laughs>
<laughs> เจ้าของ
เฮา
ครับของพื้น
เมืองเจ้า
ปูเนี่ยเป็นใส่หลอดอันนี้แฮะ
บ้านเนาะ
ปูใส่หลอดเพราะว่าอันขัวมันตาย
จะได้เป็นเป็น ออดปูเนาะ
บางคนก็ยังมากินเด้อเจ้า
แมนซาวบาทโอ้ถูกแกงใส่นอ
นะ
แถมมาห้อยมัน
ไม่หาซื้อแตงกวากินกับลูกชิ้นไหม
แกงปูใส่นอนี่ก็ห้ามาร้อยห้าสิบเอาไปแปลงก็
แกงลำนะเจ้าไปปล่อยก็ได้
โอ้ไปปล่อยก็ได้นะจ๊ะ
อย่าลืมซื้อแตงกวา
ปลาไหล อ๋อซื้อมาแตง
นั่นแต่งความมีปลาเลอร์โดน
อ๋อ
มีถุงน้อยถุงใหญ่เจ้า
แตงนี่ลำกับแตงน้อยนี่
ลำเจ้าพี่
<laughs> ถ้ากินกับลูกชิ้นน่าจะอร่อย
ลามงามกรอบกรอบหวานหวานเจ้านี่สิบบาทเองเจ้า
แต่นะ
ครับ
อุดหนุนนะ
สิบบาทเจ้า
อุดหนุนแตงกวาแล้วกันครับ
กินกับลูกจิ้นไปแจกเย็นๆนะ
<laughs>
เจ๊เย็นๆกรอบๆเจ้
ได้กับแป้งไปไหม
อ๋อเป็นมัดนี่คือเลย
ามาเรียบร้อยเจ้า
อ่าคนที่ขายเป็นพรีเซนเตอร์เลยเนอะ
เอาเลยค่ะจะได้มีลูกค้ามาซื้อ
เอาแม่กามาแม่กาคนงามอ่ะ
ไม่กล้าก่อนคนคนพรีเซนเตอร์ก็งามเห็นแล้ว
ได้แล้วครับ
โอ้
<laughs>
คนพรีเซนเตอร์ก็งามพักหนามีมี
ผักน้ำก็มี นี่เป็นของกินโอ้ผักกูดก็มีป๊าด
พักพูดมี
สารพันสารเยอะมาก
สารพัดสารพัน
<laughs> ระวังโจร อันนี้สำหรับตำน้ำพริกหนุ่ม
เผาเรียบร้อยเนาะ
ตำได้หมดเลยค่ะไปทำอะไรได้ดอกขี้เหล็กค่ะ
จ้าอันนี้ดอกอย่างคะแม่นี่ ขี้เหล็ก
กินเหล็ก
ของดีของมีประโยชน์
ค่ะ
ครับ
ยอดกับน้ำพริก
หอมหวานหวาน
ใช่
<laughs>
<laughs> โอ้มีป่าใหญ่ตัวดูแม่นะ
ปลาเขื่อนแม่กวง
ปลาหมึกจ้า
ปลาบึกปลาบึกนี่โดโดอันนี้ให้ไปสิบกิโลแบบ
ปลาบึกเนาะ ท่อนใหญ่ๆ โอ้โหนี่ท่อนใหญ่มากเลยนะปลาตัวใหญ่สุดๆครับ
เอามือนี่สามเท่าสองสามมือเอี้ยงเนี่ย ปลาบึก ซื้ออย่างดีขยะสปะสเตต
ครับ เดินกันเพลินเลยได้หลายอย่างติดไม้ติดมือแล้วตอนนี้ โอ้กบเผา
กบขายโอกบอัวเออปลานินกันนึกว่ากบเอามาอัว
มีกบอัวอ๋อปลานิลอัวไม่ใช่กบนะมีปลานิลอัว
ถ้ากบไปซื้อลูก
ก็มันขามันอัวแล้วขายมาได้อะ
อ๋อ
อ๋อ
เลยเป็นปลานินนะเจ้า
ต้องเผาพอนะ
อ๋อ
แต่ว่านี่เป็นปลา ปลานิลอัว
กบเลยทำเองค่ะ
ห่อหมกปลากายนะครับ
เอาหมกจ้า
ครับ อ่ะก็ ของก็ได้ประมาณนี้นะครับตลาดมีมาประมาณสิบกว่าปีเนาะ
เนี่ย ตลาดใหญ่มากเลยนะพี่เบียร์เอา
ครับ
เจ็ดบาท
ไปยังไงอันนี้
เอาแน่น้อยน้อยน้อย
ขายยังไงเจ้าเห็ดโคนน้อยนี่
อันนี้เห็ดโคนน้อย
เอ้ยหำ
คนเฒ่าไปยังได้กินฮะ
โอ้โหคนเฒ่าย ำหมอยำยำอย่างกับหลาบแมวหลาบยำกับไก่อะ
ต้ม อ๋อ เอาเจซีหน้าพี่
เออครับอ่ะ
ครับครับ
<laughs> อ่ะอุดหนุนเห็ดครับ
โอ้เปิ้นเอานั่นน่ะถั่วถั่วเหลือง
แล้วเจ็ดสิบเนาะ
เจ้า
แม่จะใช้ถุงใหญ่ใหญ่หื้ออ่ะ
ใหญ่ๆเลยกะ
เออใหญ่
เสี่ยงก็หา
เที่ยงกลับมันหยอกอะไรกว่าเปิ้มซื้อละ
หยอกหยอก
อันนี้เอาไปแกงใช่ไหมครับ
เอาไปแกงคล้ายๆยำจิ้นไก่ก่อนลำ
แกงก็ได้เอาไปยำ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 ใส่น้ำพริกลาบก็ได้
อ๋อคนเฒ่าคนแก่ชอบกินอ่ะ
ดูดูดูเจ็ด
ซื้อฝากคนเฒ่าคนแก่
กินที่ลาบ
เปิ้นเปิ้นพ่อเนาะพี่เนาะ
โอ้เจ็ดสิบเยอะนะเนี่ย
พอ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 เองจ้ะ
เห็นไหมฮะไข่พ่อ
ลูกสาวตามตามเพจ
มาเก่ง
จีดาภา
โอ้พ่อเก่งเนาะ
เออเอลได้เนาะฟาร์มนี่นะโอ้ไป
โอ้ได้ได้
โอ
โปรโมทเธอ้ได้ลูกลูก
เออได้ได้
ชื่อฟาร์มเนี่ยครับเดี๋ยวเต้นหน้าไปเอา
ลูกลูก นี่
จีดาภาฟาร์มเห็ด
ติดดาฟาร์มนี่รู้
อ๋อนี่นี่ดูป้ายหน่อยดูป้ายหน่อย
แต่นะพี่เอลพอ
ดูใน YouTube ได้
ฟาร์มได้นะ
อ๋อมี YouTube ด้วย
เออมีใน YouTube ด้วย
นี่เบอร์โทรตามนี้
น้องช่วย
เออเบอร์โทรตามนี้ลูกอาจารย์
แล้วก็เพจตามนี้
ให้
ติดตามเพจด้วย
หลายอย่างเลย
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อครั้งหน้าไปเที่ยวที่ฟาร์มนะครับ
จะติดตาม สลับกันติดตามเดี๋ยวไปแอลหาที่ฟาร์ม
ขอไปดูวิธีการเพาะเนาะ
โปรโมท
ครับ
อันไอ รายการมหาอำนาจบ้านนามาถ่าย
อะไร
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวว่างๆไปแอลครับ
จากดูได้นะคะ ได้เลยได้เลย
แต่นะบ้านอยู่ไหนค่ะ
ครับ
อายุไม่ลืมลูก
โอ้ใกล้กันนี่ได้
แม่ริม
อ่า
ได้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 เดี๋ยวว่างๆไปแอล
อันนี้เปิดบินก่อน
กำลังบิน
โอ้กำลังกำลังบิน
กำลังจะ
<laughs>
กำลังบินแหลก
บินลูก กำลังบินแหละ
ครับ
แต่หมาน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 
มามานะครับเดี๋ยวเตอหน้าไปแอลที่ฟาร์ม
ขอโทษแน่เจ็ดสิบขอโทษ มาหอหลาบเนี่ย
นับไปก่อนเอาเอาห้าสิบบาทเนาะ
อ่ะ
ขอบคุณเจ้า
ได้เห็ดละ
จ้า
ไปไปแอลเนอะ
ขายดีขายดีครับนี่
แล้วไปเอวนะลูก
ได้ค่ะเร็วๆ
ไว้ไปแอลนะ
เออ
นี้
ครับ
เพาะ
เร็วๆนี้ โอ้โหหลาบหลาบ
โอ้ดูลาบก่อน
เหนียวเหนียวเลย
ลาบหมูลาบควายเนาะครับ
เหนียวแต้ๆเลยเนาะ
นี่
โอ้โห
ใช้ดีด้วยเด้อ
โดนหลอกคุณลุงมาซื้อละของมากิน
ครับผมก็ใส่ดีเข้าไปเนาะ
กินคนเดียวกะ
ประจำเหรอ
โอ้ได้นะขนาดนั้น
ครับ
กินประจำเลยค่ะร้านนี่ อร่อยแน่นอนแน่นอน
เนี่ยใส่ดีเข้าไปนะครับเครื่องความขม
ผมมันลาบคนเดียวกับเชี่ยงอ่ะ
โอ้
โน่
หลับการเป็นการ
ฟันเหตุการณ์ด้วยเลี้ยวบ้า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 
ซื้อดีกว่าเนาะ ครับ
อันนี้เด็กแต่
เกี่ยร้อยห้าสิบ
<laughs> ครับ
นี่ขายถุงตะไดน่ะ
ได้ก็ได้นี่ห้าสิบอ่ะ
สี่สิบห้าสิบ โอ
สี่สิบ้ห้าสิบ
มันขายบอแปงเนอะ
ได้เยอะด้วยนะ
ลุงว่ามันต้องลาวแล้วมาซื้อเอาขอบคุณค่ะลูกอะ
โน่ไม่ละมันเดียวแล้วมันพี่
ลู่เจ้า
ลูกก็มี
ลูกก็มี
ลู่ถุงสามสิบบาท
โอ้เป็นขายถึงหลาบถึงลูกนะมาอุดหนุนได้เนาะ
ครับ
ทุกวันอาทิตย์
ทุกวันอาทิตย์
อ่ะผมครับใครดีใครดีครับ
อ่า อ่า
ไป เดิน
ทิพกาทิพ
เพลินๆโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เคยดูแล้วด้วย
อ้าวดีจ้า ขายยังแน่
ใครครับนี่
โอ้อุดหนุนลูก
กอกละสาบาท
สาวบาทสาวอาวน้องอุดหนุนนะ
ให้ดูประจำนี่
อ่าอุดหนุนครับขอบคุณครับขอบคุณ
มีปลากิมไข่เต่าตัวนี้
ครับ
ไปคนเดียวกัน
แต่คนเดียวทุกอย่าง
โอ
โอ้อันไหนล้ำล้ำมด
้
หมดทุกอย่าง
เอาอันไหนดีน่ะ
พ่อค้าเคยดูเราด้วยดีใจนะครับ
นี่ดูประจำดูทุกวันเลยเนี่ย
ขอบคุณเจ้า
ก็อุดหนุนขนมแล้วกันเนาะ
นี่ดีกว่านี่
ขายที่ไหนพ่อครับนี่
ขายที่ไหน
นายตีแถวนี้แหละ
หลายตีเนาะ
แถวนี้แหละเนาะหน้าวัดก็ขายเนาะธนาคารกะ
อ๋อ ครับ
หน้าวัด
หน้าวัดเนี่ย
มานี่ดิ
หาขยอมาขี่ไปเลยละ
<laughs>
หลงทิศ
หลงทิศละหลงทิศละ
ฝนมาเคยวันนี้เคยไปตึกกันหน้าว่ามีตังในนี่แหมนะเนี่ย
อืม
นี่มาได้ไปทางแม่ฮ่องสอนแล้วเดียว
เดี๋ยวจะไปอยู่นะวางแผนก่อนกำลัง
ครับ
ถ้าช่วง
เคลียร์ที่บ้านเสร็จ
ถ้าถ้าช่วง หน้าหนาวไปไปหาผมแต่ผมเปิดร้านอาหารอยู่
ที่ไหน
ก่อนถึงปลายอ่ะ
ภาษาชื่อร้านอย่าง
อ๋อได้ได้ได้
ร้านเวียงซุกี้
ได้นะเดี๋ยวไปรีวิวให้เนอะเรียงซุกี้เดี๋ยวโจ๊ดได้ก่อนเนอะ
เดี๋ยวว่างไปแอลครับ ขอบคุณครับใครดีใครดีนะครับไว้ไปแอลครับ
หน้าหนาวขายเฉพาะหน้าหนาวเนาะ
ครับ
เวียงสุกี้
อ๋อหน้าหนาวเดี๋ยวไปเที่ยวครับ
เดี๋ยวไปแอลเดี๋ยวโจ๊ดไปนี่
โซนกินโซนเนื้อ
โอ้แกงหอยฮะขอโทษคุณยาย
นอ หอย
แกงหอยแกงหน่อไปทุกยุกเป๊ะก็น่ายาย
อืม แข็งแรงมากนะครับเนี่ย
แข็งแรงขนาด
โอ้โห ยกกระมังใหญ่ๆเลยครับ
ยาย
แข็งแรงแข็งแรง
โอ้โหแกงหน่อหอมๆเนาะต้มใส่กระดูกเนาะ ต่อก็มีนะเป็นจบด้วยนะ
จะได้เจอของบ้านๆนี่โอ้มีอะไรน่ะอีฮวกอีฮวกอีฮวกนะ
เดี๋ยวของบ้านๆหลายอย่างขนาดเนาะหัวครบแต่เราตัวใหญ่ขนาดเนาะ
ครับ อีฮวกแล้วก็มีไข่ต่อเนาะ
ไข่ต่อมีหน้าเนี่ยนี่นี่นี่ลิ้นฟ้าหมักลิ้นฟ้านะ โอ้
เห็ดตับเตาเห็ดไข่
แม่ไหนมาน่ะเอามาขายให้ที่บ้านกันค่ะ
เจ้า
โอ
ครับ
้
บนดอย
หาอยากหาอยากหาอยาก เห็ดหอม
เห็ดก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เห็ดลม
ครับ
ฝั่งนี้ก็จะโซนบ้านๆนะฝั่งข้างใน
ครับไอ้มาใส่นี่
ไว้นอนนอน ปลาลิมปลาลิมเจ้าดุกดิกดุกดิกอยู่ในมันเหมือนเอาหน้าไปกลาง
ปลาลิมหรือปลาช่อนครับ
ปลาลิม
<laughs>
ปลานาปลานาแท้ๆเลยนี่นี่
ครับ
เจ้า
นี่หมักลิ้นฟ้านี่ หมักลิ้นฟ้าเอาไปเผากันนะพี่ หมวนเนอะ
อ่ะประมาณนี้เนาะ
อืมโอ้เวียเวียมากแต่แกหวานก็แม่
เอาไหม
ฮะ
ชมพู่ชมพู่
ฮะจิ้มได้หวานแน่นอน ยกกับแป้อะไรเดี๋ยวก็เด้อ เจ็บ
<laughs> ผมยังวันนี้โซนผลไม้เยอะครับหนักไปทางผลไม้
มือมด ยกแบบแป้ได้ขึ้นยาก็ปีกนะเดี๋ยวเนี่ย
ครับ
จิ้มได้กะค่ะ
ได้ค่ะ
อืม
เป็นไง
หวานเจี๊ยบเลยนี่ได้ก่อน อ่า
ครับ
มีนี่ห้าบาทอยู่ค่ะ หวานหวานนี่อย่างน่ะม่วงดอง
อ่ะอุดหนุนชมพู่แล้วเนาะ
มะม่วงดองกับมีจิ้มเนอะเบียร์
เจ้า หมูดองจิ้มได้ครับ จิ้มได้นะสิบบาท
อืมดองลำแต่ลำว่า
<laughs>
อะไรนะเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้าลูก
อันนี้มันเป็นฮอลแลนด์เนี่ยแม่ เจ้า ม่วงดองลำ
อ่ะใครดีใครดีนะครับ
น้องการไม่ชอบซื้อกินมะม่วงดองเนอะ
ไปครับ
อันนี้ถ้าปะเห็ด
เห็ดก็เยอะเนาะ <laughs> หลายชนิด
เห็ดตัวนี้
ถุงละสามบาท
ครับ
คั่วมีก็ยาย
มีค่ะ
อันไหนคะนี่กะ
นั่นนะ
เอาขี้คั่วไปตุนไปก่อนซื้อหนักเดี๋ยวกลัวมัน
ถุงซิป
เผื่อไปทำอาหารเนาะ
เสีย แม่น เอาเก็บไว้ฮะนอมันหอม สิบบาทได้แล้วคั่ว จะหอม โอ้ โอ้แกงเมืองฮะ แกงผักกาดจอ นี่อย่างก็ค่ะนี่
แล้ว อ่าลาบคั่ว
ลาบคั่ว
อ๋อลาบคั่วเนาะ
อ๋อ
พริกหนุ่มเจ้า
ลาบหมูคั่วอ๋อเนี่ยก้าตี้อันนี้ป่ะ
อันเนี้ยกัน
เออเนี่ยเนี่ยลิ้น
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ลิ้นเนี่ยที่เพิ่นว่าตะกี้ด่ะ
อย่างเนี้ย
เนี่ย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 
โอ้นะ
ครับ
ร้านเดียวกันกะ
เจ้า เจ้า
อ๋อขายหลายอย่างเนาะ
มียำหนังด้วย
โอ้ยำหนังก็มีนี่
ตลาดเด้ออันนี้น้ำพริกกะปิแม่เจ้าเนี่ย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 
เจ้า
เนี่ยนี่เคยหันกันกะ
มียำหนัง มีแกงแก
หมู
น้ำพริก
อ่าแล้วยังจำชื่อได้
อ๋อ
เออหมูตัวนะ
อ่ะเสิร์ฟแม่ค้าเลย
ช่วยกันก็น้องเบียร์
อ่
นัก
เสิ
า
ต้อง
ร์ฟแม่ค้าเลยนะครับ
เอาสืบกินมาหมดนะเนี่ยไข่ตักก็จะเป็นให้อุดหนุน
โอ้หลายอย่างนะเนี่ยโอ้ เยอะมากเลย
อ่
เพราะคนนี้
ครับ
า มีมีเนอะเนาะ
ไหน
มีโบราณเนอะ
โอ้ขายหลายอย่างเลย
อ๋อ เออผัดหมี่คุณเท่ามากแม่
อ่า เจ้าสาวบาทเนอะ
เอานี่อันนี้เนี่ย หายตาก็จะไปได้อุดหนุนละโอ้ย
เจ้า
อ่ะ
แกงฮังเลเนอะเนาะ
มันมันจืดอย่างอ๋อ
โอ้แกงฮังเลก็ช่ำๆ
เจ้าแม่ลินแม่ลิน
เปิดเปิดเปิดแม่มัน
อ๋อ
<laughs> จูจัก
ติดอยู่ที่ปาก
เคยหันมาได้เนาะเจ้า
ไอ้อย่างก็ลาวลาว
ลาวลาวมาหันโอ้ใจละ ไหนละ
จับ
ครับ
นกเอียงนกเอียงนกเอียง
อ่า อ่าอ่า
โอ้
เดียวกันเจ้า
ใจ เดี๋ยวพออันตัวไหน
อันสิบบาทเจ้า
เออเราขึ้นแล้วหนอตังอ่ะ
สิบบาท
เจ้า มามาอุดหนุนนี่เลยเนี่ยเอานมไป
อ้าวร้านเดียวกันไปใช่ไหม
เจ้า เอานมไปเอานมสดไป
เอาอย่างดีน่ะ
เอาไหมนมสดไหม
นมสดไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นมสดขอโทษนะยกแบบแป๊ะแล้วยังไงดีฮะ
เออ อ่าเจ้าผักกาด
อุดหนุนอย่างดีด้วยกันเนอะ
เจ้าผักกาดแกงนอกแกงนอกกับมอนะ
อันนี้นอสดว่านอดอง
นอสด
เอาขั้วนอเนี่ยเอาเท่าไหร่
เอาคนนอนอกสาวบาท
อ่ะว่านอซาวบาทนะ
สามบาท เอาที่เรากินได้กัน
เจ้า
แม่ค้าก็ครับใครราคา
เนาะเขาอันใดเขาหมอมากเขาก็
เคยเห็นเรานะครับก็ขอบคุณมาก
เส้นมีเนอะเนาะ
มันถือเหรอ
นะครับ
อ่า อ่า
ซาวบาทซาวบาท
จำมาได้
ก็
อู้จูมันซื้อกะ
ใจ
<laughs> เคยเห็นอยู่เนาะ
เคยเห็น
อันนี้ไข่ใต้ซื้อหมดพอแหละเหรอแม่พอแหละไข่ใต้เปิ้ลอ่ะ
อ่า ชื่ออย่างก็พูดว่าตะกี้อ่ะชื่ออย่างก็
แม่เออใจแต่ละไปละ
อ่าแต่กาแต่กา
ครับ
นกเอียง
นกเอียง
อันนี้เขาตากเปิ้ลเปิ้ลซื้อครัวของเราแหละ
อ่า
ไปไปละ
<laughs>
จ้า
ครับขาย
เจ้ามา
งามสมชื่อแต่เหรอ
ดีขายดีนะครับ
มาแอลได้
อ่างามสมชื่อแต่เหรอ
ดำ ดำเหมือนนกนะ
อ่า
<laughs> ขายดีขายดีครับ
ค่ะ
ครับ
กระเพาะปลามีเนอะเนาะ
อะไรอย่างก็เจ้า
กระเพาะปลามีเนอะ
มาเอานี่นี่มากละ
ไม่ได้มีขาขาพะโล้ขาไก่อ่ะ
พา พาโลพาโล
พะโล้ขาไก่อ๋อ
ตีนไก่ซุปเปอร์
เจ้า
น่าจะเปื่อยๆร่วนๆนะครับเนาะ
อ่า
ครับ ขอบคุณมากครับ
เจ้า
กาดอยู่ใกล้ในเมืองนี่มันได้ปะไก่เจ้า
ก็ไก่
เพลินเนาะครับ
ขับรถมาแอลได้เนอออกมาน้อยเดียวเกินครึ่งชั่วโมงถึงเลย มันติดก็รถบัติดตัวเจ้า